โอ้นี่แบบ ไปไม่ได้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดนาอินกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ ค่ะ มาดู เจ้านี้เป็นของคุณเปียนะคะ คุณเปียสวัสดีค่ะ ของคุณเปียมีตัวไหนบ้างคะ
นี่มันเป็นแม่ลูกครับ ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียแล้วก็ผสมแม่ผสมของฉลามชนไว้
ฉลามชนไหมอันนี้
ส่วนลูกสาวผสมก้าวเจริญไว้ได้4 เดือนครับรับประกันท้อง
อ๋อ ลูกสาวก็ท้องด้วย
ลูกสาวนี่สูง1.30 เมตร
โอ้ลูกสาวเมียสาม
ลูกสาวครับ1.30 เมตร
เอาตัวนี้ดูก่อนเลย
อายุ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
แต่ ตัวนี้1.38 เมตรตัวแม่
138นะคะ โอ้ยใหญ่มากเลย138ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งดำนะคะ ตัวนี้
อายุกี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้ประมาณ5 ปีกว่า
5 ปีกว่า
ลูกที่เท่าไหร่นะ
ลูกประมาณลูกสาม
ลูกสาม
ลูกสามลูกสามอยู่ในท้องเหรอ
ครับ
ลูกสามอยู่ในท้องแล้วลูกสามก็เป็นลูกของ
ใช่ใช่ ลูกจากฉลามชนครับ
ฉลาม
ฉลามชน
ผสมฉลามชนไว้
ผสมฉลามชนไหมอันนี้มีใบป่ะคะ
มีใบพร้อมครับ มีใบครบ
เดี๋ยวขออนุญาตดูใบหน่อยนะคะ
ใบยังไม่ได้เอามา
เลยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับไว้นะจับไว้นะ
นี่ก็จะ
มีใบหลอดชัดเจนครับนี่
ใบหลอดนะไหนขอดูใบหลอด
อันนี้ฉลามชน
อันนี้ฉลามชนใช่ไหม
ฉลามชนตัวแม่ครับ
โอ้สวยสวย
ฉลามชนเดี๋ยวนะ
ดูข้างหลังด้วยฟันผสม
เดี๋ยวขอดู
แชมป์เมืองสุรินทร์
ฉลามชนนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของฉลามชนกี่เดือนคะลูกเขาอ่ะ
อันนี้ผสมทับไปเดือนนึงครับเดือนครับ1 เดือน
เดือนนี้นะโอเค อันนี้นะคะ
ครับผม
อ่านดูนะคะ ทุกคนก็อ่านดูลูกของฉลามชนนะ
อันนี้ส่วนอันนี้ของก้าวเจริญ อันนี้ได้ผสมได้3 หรือ 4 เดือนกว่าครับตัวโลก
เดี๋ยวเอาทีละใบทีละใบก่อนนะคะแล้วดูตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก็คือเขาสูง138แล้วลูกเขาก็ ลูกที่สามเนาะ
ครับลูกสาว
ลูกสามเป็นลูกของฉลามชนนะคะ ผสมมาได้ประมาณกี่เดือนนะคะ
1 เดือนครับตัวแม่
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนตัวแม่นี่คือมันติดแล้วใช่ไหม
ก็รอรอบครับรอรอบ
อ๋อต้องรอรอบใช่ไหมรอรอบดูรอรอบดู
รอสักสามรอบนะ
รอสักสามรอบ ควาย7 ปีเนาะ เดี๋ยวขอดูรูปร่างเขาหน่อยนะ
ดูวงเขาวงเขาสวย
วงเขาก็สวยมากเลยนะคะวงเขา
วงเขาสวยนะครับวงเขาสวย เล็บสวย อัตลักษณ์ควายไทยมาครบครับ
ฟันแท้ขึ้นมากี่
ฟันแปดแล้วครับ
ฟันแปดแล้วใช่ไหม
ฟันครบ
ฟันแปดแล้วนะคะ
ดูท้ายดูหางครับ
ดูโอ้ยอ้วนท้วนมากมายเลย
ดูตูดสวยด้วย
สมบูรณ์มากเลย สมเป็นแม่พันธุ์มากเลยตัวเนี้ย
เป็นแม่บล็อกได้
เป็นสมเป็นแม่พันธุ์มากเลย เป็นแม่บล็อกได้เลยดูสิ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนตัวใหญ่มากเลย ฝากไว้กับทุกคนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ควาย7 ปีสูง138นะคะ ผสมแล้วผสมของฉลามชนนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูรอบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้คุณเปียเปิดมาเท่าไหร่คะ
นี่เฉพาะแม่มัน85,000
เฉพาะแม่มัน85,000นะคะ ตัวนี้ต่อรองได้ไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับครับผมครับผม
นิดหน่อยเนาะ ให้นิดหน่อยเนาะแล้วคุณเปียส่งยังไงคะเนี่ย
ก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ 086
086
732
732
2954
2954 นะคะ
ควายอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไงถ้าคือสนใจตัวนี้ก็โทรมาหาคุณเปียได้เลยนะคะ
ครับ ครับผมครับผม
มีส่งฟรีไหมคะคุณเปีย
ก็ดูระยะทางครับ100 กิโลส่งได้
100 กิโลนี่คือส่งฟรีเลยเนาะนอกจากนั้นถ้าเกิดเกิน100นี่
ครับผม ก็คิดเป็นค่าน้ำมันกันไปให้ดูก้นมันนะ
จะจุงได้จุงได้ โอเคเอา โอเค
เมื่อคืนก็ได้มาเมื่อคืน
ดูความงามของเขานะใหญ่ใหญ่กว่าเขาในนี้เลยนะ ใหญ่ในสนาม <laughs> น่าจะใหญ่ในสนามนะเนี่ย138วัดดูอีกทีเท่าไหร่138บวกหรือเปล่าคะ บวกไหม บวกไหมคะ บวกใช่ไหม สรุป138บวกนะ นะคะ ใครสนใจตัวนี้ก็คือโทรมาหาคุณเปียได้เลยนะ85,000นะคะ ผสมมาหน้าที่อะไรนะ
ฉลามชน
ฉลามชนฉลามชน อันนี้นะคะ คุณมาก็ขอดูใบเขาได้เลยนะ เนี่ย
กี่ตัวแล้วนะเจ๊ดูไปเนี่ย
โอเคอ้าวดูใบได้เลยนะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้จริงๆเป็นลูกสาวของตัวนี้ใช่ไหม
ส่วนตัวนี้ เป็นลูกสาวครับเป็นลูกสาว
เป็นลูกสาวของตัวนี้
ของตัวนี้
โอเค ตัวนี้เป็นลูกสาวของตัวนี้
เป็นลูกสาว ควายตัวนี้ผสม
ฉลามชนเหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ของก้าว
ไม่ใช่ก้าวเจริญ
ตัวก็
เจริญ
ตัวนี้ผสมก้าวเจริญท้องได้กี่เดือนคะเนี่ย
ตัวนี้4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าประกันท้อง
ความสูงเมตร 30นะครับความสูงเมตร30
โอ้ 130นะคะ
เมตร 30ควายนางท้องแรกผสมเลย
อ๋อท้องแรกก็ผสมเลย
ท้องแรกผสมเลย
นี่รับประกันติด
ผสมที่ก้าวเจริญ
อืม
ดูอ่องคอเขา
อ่องคอ
คอมี2 อ่อง
คุ้นควายคุ้นครับเชื่องเป็นเชือก
อ๋อ
เป็นเชือก ผิวพรรณดีครับดูท้ายดูหางยาวครับพี่
ดูหางยาว
อันนี้ของลำโพงนี่คือของไหนเนี่ยของตัวนู้นตัวหางดอก
ตัวนี้สูง130นะคะ130บวก
ตัวนู้นน่ะตัวของ
ตัวนี้รับประกันท้องนะครับ
ดอก
ประกันท้องให้นะคะประมาณท้องประมาณ4 เดือนนะคะ 3-4 เดือนนะคะ ทุกคนนะ
ตัวนี้หางสวยควายนาง
ตัวนี้ก็มีหางสวยนะ
ตัวลูกสาว
อายุประมาณกี่เดือนนะครับ
ควายนางควายสาวน่าจะสาว
อันนี้ 2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
ผสมโอ้เขาสมบูรณ์นะเนี่ยแสดงว่าเขาสมบูรณ์
สมบูรณ์ควาย เพราะว่าแม่มันก็สมบูรณ์ครับแม่ก็
อ๋อ
เต็ม
สมบูรณ์
เต็มดีเนาะ
ครับครับ
แล้วพ่อมันเป็นของอะไรพ่อไอเนี่ย
พ่อของไอ้เนี่ย
พ่อนางเนี่ย
มันเป็นควาย
ฝูง
คอกบ้านนะครับ
อ๋อคอกบ้าน
เราต้อง
สูงร้อย
บอกความจริงเนาะ
เราต้องบอกความจริงค่ะเราต้องบอกความจริงถ้าแบบว่าถ้า
ครับเราต้องบอกความจริง แต่เพิ่งมาผสมใบของก้าวเจริญเข้าไปท้องแรกเลยครับ
ใช่ ไอ
แต่โครงสร้างเขาดีเนาะ
ใช่โครงสร้าง
โครงสร้างใหญ่มาก
โครงสร้างเขาดีแล้วก็
ดี ท้องดี
ใหญ่เหมือนแม่นะเนี่ยเขาใหญ่เหมือนแม่
ใช่ใช่ด้วยโครงสร้างเหมือนแม่
แต่ไม่แน่หรอกเวลาที่เราผสมก้าวเจริญนะมันถ้ามันใหญ่ออกมา
ก็ดูคู่กับแม่ลูกเลยครับ
ก็ยืนคู่กัน
เห็นไหม
ยืนคู่กัน
อ่า
ดูก้นมันครับ
ดูก้นดูก้นสองตัวนี่นะแม่กับลูกนะ
ก้นมัน ดูหาง ครับผม
ท้องเหมือนกัน
ครับผม
แต่ว่าตัวเนี้ยท้องรับประกันนะคะท้องรับประกัน นะ
ตัวนี้เฉพาะตัวนางนี่เปิดไว้60,000
60,000นะคะ 60,000
60,000ครับ 60,000อันนี้รับประกันท้อง
นาง
รับประกันความสูงเมตร
ประกัน
30
ประกันท้องประกันสูงนะสูงจริงๆ ไม่ใช่สูงล้อเล่นนะสูงจริงๆใหญ่อ้วน
เอาไปก็ได้กำไรอย่างเดียวนะเพราะว่า
คือเราผสมไว้ให้เรียบร้อยเลย
มี
ใช่โอ้โห
เป็นลูกก้าวเจริญด้วย
เพราะดูแม่มันได้เลยเพราะมีแม่มันอยู่ครับ
แม่เขาสูง138
ครับผม
แล้วตัวนี้ก็สูง130 นะคะ
ครับ
ใหญ่มากซื้อไปคุ้มอ่ะเพราะว่าเขาผสมให้แล้วแล้วก็ผสมของ
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญด้วยนะทับก้าวเจริญนะคะ โอ้บิ๊กไอที่บิ๊กไอนะคะฟาร์มบิ๊กไอควายไทยนะก้าวเจริญอยู่ตรงพรหมพิรามนี่เองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะ จะให้ดู ตัวนี้ทับ ก้าวเจริญมานะคะ2 กี่เดือนนะ ตอนที่ผสม
4 เดือนแล้ว 4 เดือนแล้ว
นะ4 เดือนแล้ว
ตั้งแต่เดือน 8นะ
อ๋อตั้งแต่เดือน 8นะอ๋อตอนนี้ก็คือรับประกันท้องให้นะคะทับก้าวเจริญเนี่ย ตัวนี้ใครที่สนใจตัวนี้ก็คือ ทักเข้ามาได้เลยนะคะทักเข้ามาคุณเปียได้เลยนะมีใบมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ มีใบมีอะไรให้เรียบร้อยประกันให้ประกันตำหนิประกันท้องให้นะคะตัวนี้นะ ราคาก็เข้ามาคุยราคาเท่าไหร่นะ60,000นะเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ก็เข้ามาคุยได้นะคะตัวนี้130เข้าสูง130นะตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่งามสวยงามนะคะราคาขอราคาอีกทีนะคะ
เฉพาะตัวนาง60,000ครับ
ตัวนี้60,000นะคะส่งฟรีส่งฟรี100
60,000
กิโลเมตรนะคะ
ครับผมครับผม
โอเคหรือว่าไกลกว่านั้นก็คือต้องมา
ครับ
ก็คุยกันได้ครับต่อรองกันได้
คุยราคากันนะคะใช่
ต่อรองได้ครับ
ดูอัตลักษณ์ของเขา
ครับผม
มีความงาม
เชื่องด้วยคุ้นควายคุ้น
เชื่องด้วย
แข้งขาเต็มเลย
60,000นะคะตัวนี้60,000นะหรือจะเอาคู่เลยก็ได้อันนี้เป็นคู่แม่ลูกอ๋อ
ถ้าคู่ก็ลดได้อีก
ถ้าคู่ก็
คู่คุณเปียบอกว่าลดให้อีกนะ
อืม
ถ้าคู่เท่าไหร่นะ 12 ครึ่งแต่ก็ลดให้อีกนะเอามาคุยกัน
12 ครึ่งครับ
ครับ
นะมาคุยกันอยากได้นะ
รับประกันควายสมบูรณ์ประกันตำหนิครับ
ใช่ประกันตำหนิด้วยนี่ควายสมบูรณ์จริงนะคะสวยงามควายเขางามจริง
ประกันความสมบูรณ์ ประกันตำหนิ
ไม่มีตำหนิอะไรเลย
ไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหมสวยมาก อืม อ่ะดูหน้าเขา
เชื่อง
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 ครับใครสนใจก็โทรมาเลยเบอร์
มีสองตัว
0867322954
คุณเปียนะคะ
0867322954
คุณเปียนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปค่ะ ของคุณเปียดูตัวนั้นใช่ไหม
อันนี้เริ่มไหมยัง
มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะคะตัวนี้อุ้ยเขา
อันนี้คู่ต่อไปอันนี้ก็ลูกตัวเมียเหมือนกันนะครับ
ตัวนี้ลูกตัวเมียนะคะ
ควายไทยเหมือนกัน อันนี้ลูกตัวเมียเหมือนกัน ตัวนี้ความสูงอยู่ที่เมตร36เมตร 36ครับ
136
อันนี้ก็ผสมเพชรลำโขงไว้3 เดือน
อ๋อผสมเพชรลำโขงเดี๋ยวไปเอาใบมาดู
ครับ
พ้นเอาใบมาดูหน่อยแล้ว
เอาใบเพชรลำโขง ปล่อยเลยตอนนั้นปล่อยเลยครับ
3 เดือนนะ
ครับ
3 เดือนเนาะ
ตัวนั้นก็ลูกสาว
อ๋ออันนี้ลูกสาวเขา
ครับครับใส่ไปเลย
ขอเพชรลำโขงมาหน่อย เพชรลำโขงนะคะโอ้ย
ผสมเพชรลำโขง
งามมากเลยเพชรลำโขง ใหญ่งามมากเลยเด็ก
ด้านนึงเลย
เจ้าของค่าตัว
บิ๊กไอ
ให้เขาดูอีกด้านนึงด้วย
7ล้าน
อะ
เจ้าของค่าตัว7 ล้าน
มันจะดูอีกด้านนึงมันมีวัน
อันนี้ข้างหลัง อันนี้ข้างหลังก็คือวันเวลานะคะ
ผสมวันที่22เดือน9
วันเวลานะอันนี้เป็นใบยืนยันนะคะผสมมากับเพชร
แต่ลูกสาวท้องว่างอยู่นะครับ
ขอลูกสาวท้องว่างนี่นะ
สาวยังท้องว่าง
ตัวนี้เพชรลำโขงนะเพชรลำโขงนะคะเจ้าของค่าตัว7
อ่า
ล้านนะคะตัวนี้งามมากนะคะซื้อไปก็คือเนี่ย มีทั้งเพชรลำโขง
นี้
มีทั้งอะไรอีกนะก้าวเจริญที่ผสมแล้วก็
อัตลักษณ์ครบนะครับ
ตัวนี้ก็อัตลักษณ์ครบเครื่อง
ฉลามชน นั่นแหละ
หนาอ้วนหนา
ความสูง
136ตัวนี้
136
136เมตร36นะคะตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ประมาณลูกสาม
ลูกสาม
ไม่เกินสี่ครับ
ลูกสามอยู่ในท้องเนาะ ลูกสามอยู่ในท้องนะ
สวย
สูง136นะตัวนี้นะรูปร่างใหญ่โต
น่องใหญ่ดีนะ
อันนี้เป็นลูกสาวเขานะคะลูกสาวเขา เป็นลูกสาวเขา
ครับ
ลูกสาวอายุเท่าไหร่แล้วคะลูกสาวเขาอะ
สาว ยังไม่ถึง2 ปีครับ
ปีกว่า
ครับปีกว่า
ปีกว่าก็เดี๋ยวเลี้ยงไปนิดหน่อยก็
ยังไม่เป็นสัตว์นะครับยังไม่เป็นสัตว์ลูกสาวยังไม่เป็นสัตว์
ต้องรอ 2ปีกว่า นะจะประมาณนั้น
ก็ซื้อสองได้สามเลยนะ
ประมาณ 2ปี
แต่ว่าแม่ตัวนี้แม่มันหางดอกหน่อยนึงหางดอก
เดี๋ยวมี
ครับหางดอกจับหางให้ดูด้วย
อ๋อ
ถ่ายที่ตรงหางครับ
ดอกนิดนึง
ดอกนิดนึงนะ
แต่ลูกสาวไม่ดอก ไล่ลูกสาวให้หน่อย
มีดอกให้นิดนึง มีดอกนิดนึงนะคะแต่
แต่ควายสมบูรณ์มากเลย
นอกนั้นก็คือสวยงามหมด
ครับ
นอกนั้นสวยงามหมดเลยเป็นควายสมบูรณ์
แต่ควายตัวนี้สมบูรณ์มากครับ ขาดทุน200นะ
เป็นควายสมบูรณ์มากเลย
หนาเต็ม
หนาอ้วนเต็มมากเลย หาแม่มาหาแม่เลยมา เออชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ชุดนี้ลองไว้100,000ครับ
100,000โอ้ราคาดีมากเลย
ลองไว้แสนเดียว
ราคาดีมากเลย ราคา100,000นะคะ ได้ตัวนี้ได้
ซื้อสองได้สาม
ได้ซื้อสองได้สามด้วย ตัวนี้นะคะ ซื้อสองได้สาม
เชื่องควายเชื่อง
เบอร์สาม
ครับผม
ควาย
ควาย
เชื่องเชื่อง
เชื่อง
เป็นเชื่องครับ
ดี
ซื้อสองได้สาม
ครับจูงได้
100,000 บาท ราคาต่อรองได้นิดหน่อยเนาะต่อรองได้นิดหน่อย
ครับ ครับผมครับผมถ้าสนใจจริงๆก็ต่อรองกันได้
ใช่ใช่ส่งฟรี100 กิโลเมตรนะคะ
ผม
ตัวนี้เพชรลำโขงเนาะ
เพชรลำโขงนะคะ
ตัวนี้เพชรลำโขง
ใครสนใจตัวนี้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะหาคุณเปียได้เลยนะ
ลูกเพชรลำโขงอยู่ในท้องใช่ไหม
อ้าวขอดูหน้า ขอดูหน้า ขอดูหน้าเขาหน่อย เนี่ยค่ะ สูง136นะคะ100,000 บาท ราคาต่อรองได้
ราคาไม่ลูก
ราคาแม่ลูกราคาโคมเนี่ย
ครับ ราคาคู่นี้
ใค รซื้อไปชุดเนี้ยลูกในท้องเขาก็เป็นลูกของเพชรลำโขงนะ
ครับ
เพชรลำโขงนะใครได้ตัวนี้ไปได้ลูกเพชรลำโขงนะคะ สนใจโทรเข้ามาหาคุณเปียได้เลยนะคะ ลูกสาวเขาก็รูปร่างใหญ่นะเนี่ย
ท้ายให้เหมือนกัน
เออ ดูท้ายดิท้ายทั้งคู่เลย
ลูกสาวก็จริงก็ไม่ใช่ลูกเสี่ยว
ฮะ <laughs> ลูกจริงเลยเหมือนกันเป๊ะ <laughs> ดูดิเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ <laughs> ทั้งก้นทั้งหางเหมือนกันหมดเลย โอเค เรียก
ควายคุณเปียนี่ ห
สวยงาม
นังหนาดีนะครับ
ควายที่
ใช่ควายหนา
นะครับ บ้าน
เป็นควายหนังหนาควายสวยงาม
เลี้ยงธรรมชาติครับเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงปล่อยทุ่งธรรมชาติ
นี่ขนาดเลี้ยงธรรมชาติยังอ้วนขนาดนี้นะครับ
เลี้ยงธรรมชาติไม่ได้ขุนอะไรเลยหญ้าอย่างเดียวหญ้าธรรมชาติ
เต็ม
จ้าอย่างเดียวเลยเนาะ
เนื้อหนังมังสาเต็มหมดเลยเนี่ย
ครับครับควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับ
ใครสนใจก็โทรมาหาคุณเปียได้เลยนะคะ
โทรมาเลยนะครับเบอร์ 0867322954
ครับผม
โอเค
0867322954 คุณเปียนะครับ
คุณเปียนะ
สนใจก็สอบถามราคากันได้หรือว่าต่อรองกันได้คุณเปียใจดีครับโทรมาติดต่อได้
ครับครับ
น่ารักน่ารัก
เลย
เรามีแต่ควายพื้นบ้านมาเขาไม่ได้ควายขุนฟาร์มมาจากอาหารอะไรครับนี่นะครับ
แสดงว่าควายกินหญ้าดี
ใช่ใช่ควายสมบูรณ์
เรื่องก็โอเคแล้วนะคะ
แต่เขาเป็นแบบเจ้าเนื้อเจ้าหนังดีเนาะ
ชุดนี้ ใช่ ควายคุณเปียไม่มีตัวผอมเลย มีแต่ตัวเนี่ยสามตัวที่ให้มาดูนะ ไม่มีตัวผอมเลย
เจ้าเนื้อเจ้าหนังมาก
ใช่ชุดนี้นะคะ100,000 บาท ราคาต่อรองได้นะ โอเค สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเปียค่ะ